นี้นะคะก็ยังคงต้องติดตามนะคะในเรื่องของข่าวสารในเรื่องของการสภาพอากาศต่างๆนะคะ
ครับ
ยังคงต้องเฝ้าระวังกันเลยค่ะ ในส่วนของทางภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยยังคงมีอากาศที่หนาวเย็นกันอยู่นะคะ ส่วนมีในเรื่องของการสะสมฝุ่นที่อยู่ในเกณฑ์หนาด้วย การระบายอากาศไม่ดีด้วยค่ะในช่วงนี้ ซึ่งไทยตอนบนนะคะก็มีอากาศเย็นค่ะ แล้วก็มีหมอกในตอนเช้า แล้วก็มีหมอกหนาบางพื้นที่ โดยภาคเหนือนะคะ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวค่ะ เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาเคลื่อนเข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนบนและลาวตอนบน ส่วนภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ เนื่องจากมีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุม ก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกค่ะ รวมทั้งระวังอันตรายจากอัคคีภัย เนื่องจากสภาพอากาศแห้งไว้ด้วยค่ะ
สำหรับในภาคใต้นะครับก็มีฝนเล็กน้อยในบางพื้นที่เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังอ่อนปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ โดยคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันครับก็มีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ก็ขอให้ชาวเรือครับเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือเอาไว้ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของฝุ่นละอองในระยะนี้ครับประเทศไทยตอนบนก็มีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางไปจนถึงมากครับเนื่องจากการระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ดีและมีลมอ่อนๆครับ
ค่ะ ซึ่งจากภาพที่เราเห็นอยู่นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะคิดว่า เอ๊ะสูดอากาศรับหมอกบรรยากาศดีๆ
ครับ
ยามเช้าดีกว่าไหมคะ แต่ในส่วนนี้เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยบางพื้นที่เนี่ยก็คือเป็นฝุ่นหนาแล้วนะคะ ในส่วนนี้ก็ถือว่าในช่วงฤดูหนาวแบบนี้ก็จะต้องมาควบคู่กับฤดูฝุ่นนั่นเองค่ะ
ครับ
ซึ่งฝุ่นร้ายเนี่ยแหละค่ะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งภัยเลยนะคะ ที่เราต้องเฝ้าระวังกันให้ดี ก็ขอให้พี่น้องประชาชนหากมีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งต่างๆ ค่ะ ในส่วนนี้เนี่ยสามารถเช็คค่าฝุ่นกันก่อนนะคะ ในเรื่องของทางแอป Air 4 ไทยก็สามารถเช็คได้นะคะ
ครับ
เพราะว่าเราเนี่ยจะได้รับมือได้ทันแล้วก็จะได้ป้องกันกันได้ด้วย เพราะในช่วงนี้เนี่ยบอกเลยว่าสภาพอากาศเริ่มแปรปรวนนะคะ บางพื้นที่เนี่ยตอนกลางคืนหนาวมาก ตอนกลางวันเนี่ยแดดร้อนนะคะ แล้วก็ผนวกกับว่ามีฝุ่นหนาในหลายพื้นที่เลย ซึ่งในส่วนตอนนี้เนี่ยน่าจะครอบคลุมประมาณ 45 จังหวัดแล้วนะคะ ที่มีค่าฝุ่นเนี่ยสูงเกินค่ามาตรฐาน ในส่วนนี้ก็ขอให้ติดตามนะคะ ข่าวสารของทางภาครัฐ แล้วก็รับมือดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ